นี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหล่อด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางขัดสมาธิภาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักตร์มีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท่านแวะมากราบหลวงพ่อยูไลที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบารมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน การที่เราได้มาทำบุญที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงแห่งนี้หลายๆท่านจะรู้สึกถึงความอิ่มบุญสดชื่นเพราะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่นติดริมแม่น้ำท่าจีนซึ่งวัดธรรมปัญญารามบางม่วงก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยูไลไภสัชคุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระแม่กวนอิมปางนอนที่แย้มพระโอษฐ์ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์คือการนอนยิ้มอย่างมีสุข ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักครั้งหากหวังเสวยสุขณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วงขอเชิญร่วมพิธีถวายมหาสังฆทานอุทิศแก่บรรพบุรุษปีละหนึ่งครั้งณถ้ำพระโพธิสัตว์บำเพ็ญสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด แปด ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สามารถไปไหว้พระขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมปังเสวยสุขและองค์พระยูไลไภสัตคุรุพุทธเจ้าได้นะคะที่วัดธรรมปัญญารามและยังมี
อืม ครับ
การทำบุญสุดพิเศษด้วยนะคะก็คือให้ถวายมหาสังฆทานซึ่งปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะที่ถ้ำพระโพธิสัตว์บำเพ็ญนะคะ
อืม นี่เป็นวัดจีนนะฮะวัดธรรมปัญญารามบางม่วง
ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่ตรงอำเภอสามพรานนครปฐมวิ่งเส้นถนนเพชรเกษมไปนะฮะ
ค่ะ
เลยอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ไป ก็นิดเดียวก็ถึงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เป็นวัดจีน ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีองค์พระยุไล
ใช่ค่ะ
กับเจ้าแม่กวนอิม
ใช่
นี่นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะ เขามีจัดพิธีถวายมหาสังฆทาน ซึ่งพิธีนี้เนี่ยก็จะเน้นเลยว่าไปทำบุญกัน เพื่อถวายอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยทางวัดธรรมปัญญารามจัดครั้งเดียวเท่านั้นเอง
มีครั้งเดียว ค่ะ
นะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เบอร์ที่ขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ